สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ สาม เมษายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นคอนยาสปอร์พบแทรบซอนสปอร์ คู่ที่ สอง จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดพบไบรตัน และคู่สุดท้ายจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้พบแอสตันวิลล่า ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท โอ เอ็น จี เก้าแปด คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือคู่ระหว่างคอนยาสปอร์พบแทรบซอนสปอร์ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า คอนยาสปอร์แข่ง สามสิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สิบสอง แพ้ สิบเอ็ด อยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง ส่วนทางด้านแทรบซอนสปอร์แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด อยู่อันดับที่ สาม ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางทีมเยือนแทรบซอนสปอร์ที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านคอนยาสปอร์ที่เป็นฝ่ายชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง แปด ต่ำสอง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากคอนยาสปอร์แข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำสาม ส่วนทางด้านแทรบซอนสปอร์แข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านคอนยาสปอร์แข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำห้า ส่วนทางด้านแทรบซอนสปอร์แข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สี่ ครั้งแพ้ สอง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสาม และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอนยาสปอร์จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านแทรบซอนสปอร์ก็จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนแทรบซอนสปอร์ที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าแทรบซอนสปอร์จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านคอนยาสปอร์มีผู้เล่นบาดเจ็บสี่คน ส่วนทางด้านแทรบซอนสปอร์มีผู้เล่นบาดเจ็บสามคน ติดโทษแบนหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดแทรบซอนสปอร์บุกไปเอาชนะ หนึ่งต่อสอง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบไบรตัน ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เบรนท์ฟอร์ดแข่ง สามสิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบเจ็ด อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง ส่วนทางด้านไบรตันแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แพ้ เก้า อยู่อันดับที่ เก้า ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางทีมเยือนไบรตันที่มีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นฝ่ายชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่ำหก ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเบรนท์ฟอร์ดแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ส่วนทางด้านไบรตันแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำสาม ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านเบรนท์ฟอร์ดแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สี่ ครั้งแพ้ สอง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสาม ส่วนทางด้านไบรตันแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสี่ และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเบรนท์ฟอร์ดจะมาในแผน สาม ห้า สอง ส่วนทางด้านไบรตันจะมาในแผน สาม สี่ สาม จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนไบรตันที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าไบรตันจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดมีผู้เล่นบาดเจ็บ เก้า คน ส่วนทางด้านไบรตันมีผู้เล่นบาดเจ็บ หก คน ผลสกอร์ที่คาดไบรตันบุกไปเอาชนะ ศูนย์ต่อสอง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบแอสตันวิลล่า ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบเก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สาม อยู่อันดับที่ สาม ของตาราง ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง สามสิบ นัดชนะ สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด อยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้กันอย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีเกมรับที่แน่นกว่า จะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นฝ่ายชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้า เสมอ หนึ่ง ต่ำสี่ ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำสาม ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล หนึ่ง ครั้งเสมอ สอง แพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำห้า ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สี่ ครั้งแพ้ สอง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ ต่ำสอง และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าจะมาในแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ ห้า คน ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่ามีผู้เล่นบาดเจ็บ หก คน ติดโทษแบน หนึ่ง คน ผลสกอร์ที่คาดแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะ สี่ต่อหนึ่ง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ชแอดไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย